นี่ดอกเดียวเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
โพดโพครับ
เห็นครับ
เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
เอาไหนหน่อย
อึบ โอ้ยโอ้ย
ว้าว
โอ้ยครับ
ดอกนี้ครับ ทีละ
โพดโพโง่แดง
แมน
โอ้ยครับ
จุ่มนี่เนาะ
แม่นครับ พูด งามเนาะ
แบบไม่ต้องตัดขาเลยครับ ดอกงามๆบวบๆอุ้ย
สามจุ่มเรียงกันละฟาดเลยครับ พูดนะ
งามครับ พี่ดอกจุ่มนึงบ้าง
งามเนาะ
แมน นะครับ
นี่ครับ แดงจึ้งครึ่งอยู่ครับ
แดงจึ้งครึ่งอุ้ยสามดอก
โอ้สองดอกสามดอก
แมนหกดอกอีหลี
เป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ
อยู่ว่าหาดอกบ่าวพุ่มบ่ สวัสดีครับมื้อนี้เราพบปะกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิคือเก่าครับผม
วันนี้เราจะพาเราเก็บเห็ดด้วยเก่าแล้วครับพี่น้อง
ไม้เก่าไม้เดิมเนาะเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ของเราคือเก่าครับ
แม่นครับ
วันนี้มาใหม่เห็ดกอแดงคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
แม่นครับมันออกหลายเนาะวะเนาะ
แมนครับ
เลยมาดูในจังหน่อยครับ
ครับผมนี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็งัว
<laughs> งัวเหยียบครับ
งัวนะบ่าวเนาะ แมนครับนี่ ดอกงามๆครับ
แม่นครับกำลังงามๆเนาะ
แมนครับ
ไปนำพี่น้องไป
อีกดอกหนึงป่ะ
มีสามดอกครับผมนี่
แมน
ดอกใหญ่กว่านี้เนาะ
แมนครับโอ้ยงามด้วยครับนี่ ดีนะครับสี
สามจุ่มเรียงกันละฟาดเลยครับ
อุ้ย
คุณนะ
งามครับ พี่ดอกจุ่มนึงป่ะ
งามเนาะ
แมน นะครับ
นี่ครับ แดงจึ้งครึ่งอยู่ครับ
แดงจึ้งครึ่ง
แต่ยักตัวละบาวหลุมกัน
โอ้ยเอาจักสองตัวกับพ่อนะมื้อนี้
ผมต่อมาครับ
มีสองจุ่มครับ
ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
แมนครับนั่น
บาตัวนั้นพี่น้องไปบ้าง
นี่ครับ
พอได้อยู่เนาะครับดอกนั้น
ได้อยู่ครับดอกซ้ำนี่แหละกำลังกินแซ่บบ่
ครับ
น้ำกรุบกรุบครับ ผู้น้องคนก็มักเนาะ
ครับ
ผู้น้องคนก็บ่มักครับ นี่ครับทางขึ้นดอยเฮาเนาะครับ
ครับ
มีตูมหนึงครับ
มุมนี้เริ่มออกแล้วครับ
แม่นครับ มากูเถียวกับท่านได้เนาะ
แม่นครับ
ครับมาเที่ยวนี้เฮาได้แล้วครับพี่น้องนี่
ข้างหลังมาพุ่มก็มีเด้
แม่นบอก
ครับ
จูมเหมือนกันเนาะเบา
แม่นครับ
โอ้ จุ่มใหญ่ดีครับ
งามเนาะ
แม่นครับ
ให้จูมบาวข้างหน้า
สองครับ เห็นไหม
นี่จุ่มอยู่
สองนี่ดิพี่จุ่มหนึ่ง
จุ่มพอกินแสบเนาะ
แม่น
นั่นครับ
มอมบับมอมบับไปแล้วบ้า ว่าแล้วก็อื่นน้ำลายเนาะ
ครับจากดอกครับทั้งเทิงคุณ
มีดอกหนึงครับ
ผีมาข้างล่างก่อนครับ ดอกบานงามๆเลยครับ
สองดอกต้นนี้บ้าง
บ่าวพุ่มเห็นดอกเดียวดิ
นี่ดิ
นั่นบ่
จุ่มๆครับ ขาอย่างไงเนาะครับนี่
แม่นครับที่ขาบ่าวต้นนั่นล่ะ
ขามาต้นออกจะเลี้ยว
ไปครับ ไปนำพี่น้องไปบ้าง ดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ครับ
จัก10 ดอกนี่แกงอิ่มเลยครับนี่
แม่นครับ ขึ้นมาจังไงครับ
นี่ครับโอ้
มีดอกเดียวเนาะ
แม่นครับเอา นี่ก็ดอกบัวใหญ่เนาะครับนั่น
ผมนี่ดอกบางใหญ่นึงครับ
แม่นครับผมอู้นี่ก็ดอกน้อย
แม่นครับ มีดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ
ไปนำบ่าวต้นไปครับ
อีกดอกนึงครับ
เหลือหลายอยู่ครับ
แต่ว่ามีสีบ่ค่อยแดงมาเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ไป เทิงก็ดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
นำสองบ่าวไปเลยครับ
สองบ่าวกับพาพี่น้องย่างปวดใจแหละครับมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆเด้อครับ นะครับ
งามขนาดนี้
ครับผม
จักดอกละเบ้าอยู่นั่น
นี่ครับ1 2ครับ
มา
ดอกนึงเป็น3ครับเบ้า
มาเอาฟังมาพุ่มก่อน
อุ้ยถ้าพุ่มกันนี่นะ
แม่นครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
จุ๊บๆงามๆครับ
กำลังงามๆครับ
แม่นครับ
นำพี่น้องไปบ้าง
นะครับผม
พายางไกลๆเลยครับมัน มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมนี่
แม่นครับ อุ้ยไปถึงอุ้ย
หลายเนาะ
แม่นครับ
ใส่อีกวัน
นี่ครับนี่
แม่นบ่ ว้าวก็บ่เห็น
ใบใหม่ใบเดียวกับปกได้นี่บ้าง
ครับ
นะครับ ยังท่านเบิดครับ
จูมนี่ จุ่มครับ
ขาครับ
ขาเบาเบาต้น
ท่านเบิดได้เปล่า
นะครับ นี่อยู่บ่บ่า
เห็นซ้ำนี่เหรอครับ โอ้นี่ ครับ
จุ่มล้วนเลยเนาะครับ
ครับผมมีแต่จุ่มเลยครับมื้อนี้
ครับ อีก2ดอกครับ มันเดียวกันครับ
มองยางไก่ได้ครับนี่ นะครับ
พอดีบ่าวพุ่มเปิดไปใหม่อ๋อเห็ดตัวนี้
สีแดงแป๊ดเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ มีแต่ดอกตุ้มๆงามๆครับนี่
ผมต่อมาครับ
จะมีดอกเดียวครับ แม่นครับผมว่าในหลายดอกเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ครับ
เลือดแห้งหลายเนาะ
แม่นครับ
เลือดหยังล่ะเปล่า
ผมว่ามันนี่ออกหน่อยครับ
บ่บ่าวผมว่ามันคือแดงแป๊ดกัก
เห็ดกอแดงเนาะครับ
แม่นครับ อีก2จุ่มครับ
ครับ จุ่มเหนียวอยู่เบาๆ
เอาอยู่บ้าง
เอาอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
นั่นนี่ครับจุ่มที่สาม
เขียนมาบางอย่างเขียนมาเบิ่งนะครับ
แม่นครับ
เกือบหม้อครับ ผมนี่ก็มีสองดอกครับ
ใส่เนี่ยละเบ้า
พุ่นทั้งผลดอกหนึงครับ
ว่าต้นเอากระตาว่างไว้เห็นบ่
แม่นครับ
ไปงานน้ำพี่น้องไปเลยครับ ดอกงามๆเลยครับ เป็นแต่ไก่เลยครับ
แม่นเบา
แม่นอยู่บ่พูนบ่แม่น
ไหนเอาแสดงว่านี่ดอกไหม
แม่นครับ
ครับ จากที่สองดอกก็เป็นสามดอกครับ
แม่นครับ อันนี้เปล่า ดอกงามเลยครับ
ก็ออกเรื่อยๆเนาะ
ครับ ผมขากันครับ
แม่นครับ เป็นแถวไปเลยเนาะครับ
แม่นครับ
มา
มา นำพี่น้องไปครับ นั่นดอกนั้นไผเตะไว้บ้าง
ผู้ใดเตะบ้างว่า
บ้านั่นละ
นานที่มากครับ
สองดอกครับ
แต่ดอกงามๆครับ
งามเนาะ
ขาอวบๆเนาะ
เป็นจุ่มเลยครับท่าน
โอ้ย
โอ้ยครับ
จุ่มนี่เนาะ
แม่นครับ งามเนาะ
แบบบ่ต้องตัดขาเลยครับ ดอกงามๆบวบๆครับผม
มันแม่นคือบ่าวภูมิเด้
นี่ <laughs> ชื่อผู้ใดบ้าง
จักคือ ยังไม่โยนให้บ่าวภูมิดิ ไปไหนอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
ครับ งามมาหอดจุดเลยครับ
เยี่ยมกันเบิดครับ
ครับแม่งอีกเลยครับ ออกเป็นหมู่ครับของข้าพี่น้องงาม
พี่น้องก็อย่าลืมกินยาแก้ปวดเด้อครับ <laughs> ยังแผ่นเบิดเด้อครับ
ที่ใส่อีกล่ะ
พุ่นครับ
นำไปเลยนะ ไม่สิโพดสิโพด ได้ล่ะ
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้
ยครับ
ดอกนี้ครับ ทีละ
ปวดโพโง่แตง
แมน
บุกเกลือบุกฟักบุกแป้ง
มีแต่ดอกจุ๋มนะบ้าง
ครับผม อีกจุ่มนึงครับ
หอมเดียวกันนะครับ
นะครับมาแม่เบาอยู่ทางพี่
นี่ก็มี
แม่นบ่ ดอกใหญ่บ่ ดอกใหญ่บ่
นั่นสองดอกครับ ดอกจุ่มๆบวบเลย
ใหญ่หลายอยู่นี่
นี่
ฝาแฝดนี่
แม่นอยู่บ่
แม่น
ดอกดีเอาโอ้ยขา เห็นครับ
ไปนำพี่น้องไปบ่ นี่คือสีงามไหมเนาะ
ผู้ใดพ่อบ่าวผู้มา
เป็นเงาอยู่เนาะ
นี่เป็นเงาเลยครับ นี่ครับผมนี่ก็มีดอกเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ
บ่ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ ผมนี่เขาก็บ่ได้มาโดนเติบแล้วครับ
แม่นครับ
มีอยู่จุ้มหนึ่งครับผม นะครับ
อีกจุ่มนึงครับ
ถัดกันลงมาเนาะบ่าว
ข้างเดียวกัน
แม่นครับ นะครับ
ห้องนี้5 ดอกครับ
ห้องมีหาดอกกันบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ยได้อยู่เครื่องเดียวได้เปล่า นี่ครับ
เอาคือเก่าเนาะ
เอาครับ
นะครับ
อิ่มหมดเลยนี่
คนได้อยู่บ่
คนได้ บ่เคยลองได้หรอบ่
ผมนี่มีแต่ดอกแดงๆครับ
ดอก แม่นครับ นี่ดอกที่3แล้วครับ
มี4 ดอกเลยปลาพุ่มหลง
นี่
<laughs> หลงย่าม
ลงย่ำ
<laughs> ว่ามีหาดอกมา
มี4 ดอก ปลาหัวมีหาดอกบางหัน
แม่นครับ
นี่ นะครับ
มาครับบ่าว อีกจุ่มหนึงครับ
นี่ก็มีจุ่มเดียวครับ ผมว่าน้ำบ่ได้ได้โฮมนี่
จุ่มใหญ่เนาะ
แม่นครับ
มองว่าจุ่มสองจุ่มครับตรงนี้
อันนี้
เอาอยู่บ่
บ่เอาเบ้า
ทิ้งไว้เนาะบ่ไว้เนี่ย
แม่นครับเอาไว้มันไงเนาะ
จุ่มบักง่ายนึงครับ
จุ่มที่2แล้วเนาะครับ
แม่นครับ
อุ้ย
โอ้โหเนาะ
แม่น
ดอกบานเริ่มมาแล้วครับ
แม่นครับ
นี่แต่ดอกยังไง
ดอกซ้ำๆเลยครับ
นี่แหละเป็นแกนอิ่ม
มาดูกันเบิ่งครับดอกนี้เขาสิได้บ่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เราพูดมันจังแกมอิ่มเนาะ
จังแกมอิ่ม แกงมันแกม
ดอกที่3ครับ
จุ่มกับจุ่มงามเนาะ
แม่นครับ
ครับ
คือสีจืดแต่เนาะครับดอกนี้
ดอกที่สี่ ดอกที่สี่สีจืดในจังน้อยครับนั่นนี่ครับโฮมข้างกันครับ
สีจืดเนาะ
ครับผม สีสีแดงก็โฮมอื่นครับ
แม่นครับ
บ่ถึกแดดบ่จักบ้าง นะครับ
นี่ครับดอกบักย้ายครับ อุ้ยครับ
แกงอิ่มเลยครับนี่
ครับ
ทีละครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย
แม่นครับ มาเบิ่งกันนะครับสองดอกนี้สิได้บ่ครับ
ผมนี่ก็หลายดอกอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยบ่ได้ไหนหรอครับพวกนี้ งามปะนี่
นั่นตีดอกนั่นสิได้บ่
ผมลองจับเบิ่งครับ อุ้ยได้เด้อ
ไปดอกที่3ครับ ดอกที่4ข้างหลังบาพุ่มครับ
ครับ
นี่จูมพร้อมด้วย
ใส่
อันนี้
ผมก็บ่เห็นจูม
นี่เด้จูม
อ๋อ <laughs> ข่อยนึกว่าอยู่นี่ ข่อยละแนมอยู่โอ้ย
ครับ
นะครับ
อีกดอกนึงครับ
ดอกที่5เนาะครับนี่
แม่นครับ
นี่ครับ
จุ่มนึงครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มีอีกแม่นบ่
นี่บาวมา
ท่านพี่น้องไปบ้าง หลายๆอยู่ไส ใส่บ่น้อครับ
ได้ครับว่า
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
งามปานนี้
แม่น ผมนี่กับหลายดอกเนาะครับพี่น้องนี่ครับ1 2ครับ3 4 5 6ดอกครับผม
อู้คือหลายแต่
เป็นแท่เลยเนาะ
แต่ว่าห่างกันอยู่เนาะ
แม่นครับแต่ก็ห่มเดียวกันนะครับ
พาพี่น้องย่างไก่แน่ครับมื้อนี้
โอ้ยขาเห็ดครับ
งามอยู่เนาะ
งามครับ
มานำพี่น้องไปบ่าว
นะครับ
ที่ใส่แน่บ่าวพุ่มบ่ค่อยเห็นเด้
นี่น้ำบาต้นมาเลยครับ
ใส่แน่ล่ะ นี่ครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยครับโฮมนี่
แม่นครับ
มาพี่เบา
ไส
พี่
อยู่ไส นั่นบ่
แมน
นี่ครับ กำลังดอกงามเนาะ
ครับผมผุนทางซ้ายมือครับ
ไสขวาซ้าย
ใช่ใช่ <laughs> โอ้จะแวกใช่ละวันนี้
<laughs> นี่ครับ
ดอกกำลังงามครับนั่น
มันออกห่างเนาะบ้านเนาะ
แมน
ออกใหญ่ไปครับ
เพราะว่าฝนตกแล้วเสือมันไหลมาทางใต้เนาะ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไก่ในจังน้อยครับ
มาครับมา
ไปปีนขึ้นไปครับ
ปวดขาอย่างไรเนาะมันนี้
<laughs> นี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ
ครับผม ใช่ล่ะ
นี่เด้บ่าวอยู่ข้าง อยู่ไสล่ะนี่เด้
เห็นป่ะ
นี่ครับ
ครับ
หลายดอกเติบอยู่เนาะ
แมนครับ
นี่ครับ เป็นกระบาลหลายแน่ครับ
แมน
นี่ครับ
แต่ว่าบานกับบานดอกแข็งเด้
ครับ
นั่นครับ
นี่เป้า
นี่ดอกเดียวเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
ปวดโพครับ
แมนครับ
เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
เอาไหนเนาะนี่
อึบ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ที่เหรอครับเป็นยุ่มเลย
แม่นครับ อยู่ใส่อีกบ้านเบ้า
ทางใต้ครับทางใต้
โอ้ หลายแห้งเนาะ
หนึ่งว่ามีดอกเดียว
แม่นครับ
นี่มากที่ฝั่งพูดหน่อย
ใส่ แจ็คจุ่มครับ
นี่จุ่มนึงข้างใต้จุ่มนึงครับ
นี่ครับมันออกใหญ่นั่นนี่แหละครับ
แม่น
ถ้าพี่น้องย่างไก่ยังไงครับ
ครับ มาพี่อีกดอกนึง
เป็นล่ะ
ใส่ละเอาพี่
ดอกใหญ่ปะ
ดอกนี้เติมแล้ว ดอกจุ่มใหญ่อยู่
โอ้จุ่มใหญ่อยู่ตัวละ ตัวโปะอยู่ครับ
แม่นครับ ขากันตันๆเนาะ
แม่นครับ นี่ครับอยู่ข้างกันนี่ครับ
<laughs> อยู่ข้างกันบาต้นก็บาหุ้มโอ้ยดอกนี้บ่ได้
แม่นครับ
บาต้นก็บาหุ้มก็บ่เห็นน้ำหัน
สองดอกเนาะ
แม่นโอ้ยดอกนั้นดอกน้อยเอาไว้ก่อน
ปิดไว้นะ
ครับ
พรุ่งนี้บ่าวต้นจอบมา30,000แล้วครับเพิ่นว่า
แม่นครับ นี่มันมือซีมาประเห็นครับนี่
เห็นอยู่สองดอกเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
เพราะว่ามือแรกเขาเห็นอยู่สองดอกครับ
อันนี้จะเป็นดอกบานครับ
แม่น ดอกพุ่นดอกนึงไหนวะวุ้นนี่มีอยู่
นี่อยู่บ่ ใช่ล่ะ
ตั้งใจนะ
ใส่ผมว่า
เดี๋ยวเนาะ
ไม่ได้หรอกว่า
บ่ได้หรอกครับ
เห็ดแดงครับ
แมนเห็ดแดงนี่ครับ
ผมนี่มือนี่ก็มีจุ่มนึงครับ
แมน มือไหนทำมาได้บักหลายหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ผมนี่ก็มีดอกเดียวครับ ผมละดอกสองดอกก็ดีได้แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
ก็เด็ด
พอได้เก็บอยู่เนาะ
แมนครับ นี่ครับผมนี่ก็มีอยู่ตูมหนึ่งครับ
ไปปล่อยเขา
<laughs> อย่ามาเลยค่ะ
ครับ ข้างล่างครับนี่เนาะผมนี่ครับ
แมนครับ
เอาดอกแรกก่อนครับ
ดอกจุ่มๆครับ
แม่นครับ ใส่เตรียมตาสองแล้วครับโอ้ยตาแรก
ตาแดง ตาสองมันไหนอยู่
นี่ครับ
ได้บ่
ขอเบิ่งกันนะมา ไหนเนาะ
ได้ครับงามปะนี่โอ้พูดดอกนึง
ไหน
นั่นดิ
โอ้ ดอกแม่นบ่เห็นเนาะ
เห็นบ่
คุณน่ะดอกงามนึงครับ
โอ้ย นะครับ
หมึกใหญ่บานบุเกิงเนาะ
แมนครับ
ข้างล่างมีปะ เนี่ยมึงไปเบิ่งมา
นี่
ไหน
ดอกงาม
โอ้ย ดอกบักงามนึงครับ
จุ่มจุ่มเลยบ่
เอาเด้อ
เอาเลยเนาะ
ครับ ครึ่งหนึ่งเนาะ
แมน
ค่อยๆเด้อเบา <laughs> อยู่ใกล้หน้าผาเลยครับ
นี่ก็สองดอกเนาะ
แม่นครับ ฮะ
พูนอีกดอกหนึ่งอยู่ทั้งแต่เนาะเบาเนาะ
บ่เอาเด้อ
จะไม่ในเบา
ไต่บ่
โอ้ยบ่ได้ดอกเบานั่น
บ่ได้เนาะ
นี่ครับ
ขึ้นมาเบา
มีจักดอกแล้วครับนี่
ดอกเดียวครับผมนี่ ว่าได้อยู่ 2-3 ดอกครับ
โอ้ ดอกงามต้น
อีกจุ่มนึงครับ
ห้องนี้ก็มาจอบมีหลายมือกันครับใส่ราคา
ครับ
โอ้ย
ขาอ้วนขนาดเนาะ
แมนครับ
ผมต่อมาครับอยู่ทางกันเลยครับ
แมนครับ
นี่ครับ ดอกบานดอกนึงครับ
พุ่นข้างเครื่องอยู่มีอีกดอกนึง
ไหน
ดอกจุ่มครับ
อ๋อแต่ว่าผมเห็นไว้
แมนบอ
ว่าผมก็ขี่มานำทาง
ครับ
เราต้นสิพาไปบ่เนาะ
นี่
มาเบา อึ๊บ
เดี๋ยวนะ หาปองกันก่อน
<laughs> มา ว่าน้องเป็นกระตุ่มแมปอยู่ครับ
แป๊บเดียวกันไงบ้างนี่
นี่ครับ
อุ้ยขา ครับ
นี่ครับดอกนึง กำลังบานงามเนาะ
แมนครับ
ว่านคือสิเป็นจู้งามๆครับ
ดอกนั้นได้บ่
ใส่อยู่ ได้อยู่นะ
บ่ได้ดอกเบ้านี่
ไม่แข็งเลย ได้อยู่เด้
ข้างล่างมันนิ่มไหมเบ้า
แม่นบ่บ่ต้องเอาก็ได้
เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะ นี่ครับนี่ดอกนึงครับคุณดอกนึง
ครับ ข้างล่างก็มีเนาะ
เมียนครับ
ดอกไม่ใหญ่เป็นไรครับเดิม
มาถึงช่วงไว้มือหนึ่งนะเบ้า
แม่นครับ ข้างล่าง3ดอก2ดอก
มันจะดอกงามๆ
2-3ดอกครับ สู่แสงแดดกันนะครับ
แม่นครับสีกระแดงแห้งเนาะ
นี่ครับ ดอกที่3ครับ
ดอกแข็งดีแห้งเบา
นี่ครับอันนี้กระตาที่2เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
มีดอกเดียวเนาะ
แม่นครับเห็นอยู่ดอกเดียวบ้าง
ได้อยู่บ่
ขาวดีได้ ครับ
นี่ครับอีกดอกหนึงครับ อ๋อ สีโอรสครับตัวนี้ อีกดอกหนึงครับ
ดอกแดงดีนะเบา
แม่นครับ
นั่งดอกกับสีบัวแดงมาได้ครับ นี่ครับห้อมนี่ครับ1 2 3 4 5ดอกครับ
6ดอกกันบ่
ไหน
บอกพิศลา
5ดอก นั่งดอกกระแดงเนาะนั่งดอกกระสีโอรสครับผมนะ
แม่นครับ มาครับนำบาต้นไปเลยครับ
เอามองดีครับ
ค่อยๆเด้อ ไปเหยียบดอกนั้นดิ
บ่เหยียบบ่เหยียบ อู้นี่ครับ
ดอกงามขนาดครับ
อุ้ย 3 ดอก
โอ้ 2ดอก 3ดอก
แม่น6ดอกอีหลี
เป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ
นึกว่าหาดอกบ่าวพุ่มว่า6บ่าวพุ่มบ่าวเด่นนี่6อีหลี
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ผิดเนาะ
นี่ครับอีกจุดหน่อยนึงครับ
จุ่มพอดีละบ่าวนี่
ครับ ไหนบ่
ได้ครับได้
เอามาแต่ใส่แล้วครับดอกนั้น
เอามาจากทางล่างบ่าวว่าหัน
แม่นบ่ บ่หลายซ้ำหมกก่อนเนาะ
แม่นครับ
นะครับอีกดอกนึง งามเลยครับ
ให้เพิ่นเว้นมือออกแน่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
มันเป็นลูกแอปเปิลเนาะ
แม่นครับแดงคือแอปเปิลดีตะเบาเนาะ
แม่นครับ
คิดไปคิดมากเลย
ดอกนึงก็เน่าครับดอกนี้
ดอกเดียวเนาะเบาเนาะ
ได้อยู่ดอกเดียวครับ
กดตาค่อยโอ้
ค่อยๆ
ครับ ขาเนาะ
แม่นครับ เห็นครับดอกบางอย่างไงเลยครับ
สิได้บ่เนาะเบา
ได้อยู่ดอก ดอกงามบ่นั่นครับ ขอโทษเนาะ
โอ้ย ได้ครับ
ดอกจูมครับ
ดอกที่สองเนาะ ที่แล้วครับจูม
เป็นตาสะอ่อนเนาะ
แอปเปิล ครับผม
อุ้ยครับวิวบักงามหนึ่งครับสองบาวก็อยู่ยอดดอยแล้วครับ คุณเป็นสันผู้อีกฝั่งหนึ่งครับ เห็ดเป็นตะไลายเลยครับ คุณ สองสามดอกครับผมนี่
นี่ครับที่ได้บ่ละเบาอ๋อ
ได้อยู่เนาะ
ดอกนี้ได้อยู่ครับ
ครับ นี่ครับอยู่ใกล้หน้าผาเลยครับ
นี่ครับต้อง
คุณครับ
ระมัดระวังเด้อเบานะ
คุณ แนมเห็นวิวทิวทัศน์เลยครับค่อยๆเด้อเบา
โอ้สิได้บ่เนาะเบา
ได้อยู่ดอกงามปะนี่ ได้อยู่เนาะ
โอ้ยได้ครับ
มันงามนะครับ ไปไหนได้ทั้งสองดอกเลย
ดอกนี้ก็ได้ครับ นะครับ
อีกจุ่มหนึ่งครับ
นี่ครับ นี่ครับข้างหลังบาต้นมันมีอยู่ได้บ้าง
ที่ไหน
ข้างหลังสองจุ่มครับนี่ครับอีกสองจุ่มครับ โอ้
จุ่มเขากินแสบเนาะ
แมนครับ ครับ ดอกหนึ่งขางทางยางครับ
ดอกไม่ใหญ่เป็นไหนครับ
ครับผม
ห้องหมอว่านก่อนสองบาวสิกลับครับ
เมื่อก่อน
หมอก่อนแม่นบ่
แมนนี่ดอกนี้เบาเก็บเอาหัน
แม่นบ่ ได้เนาะ
ไหนครับ
ขออีกสามดอกครับ
3-4 ดอกอยู่
ใส่
นี่ดอกหนึ่งไปว่าหันนี่เบา
แม่นบ่
เอากระเจย
มา
แต่ยังพอมีเห็นเก็บเห็นเล่มเนื้อบานเนาะ
ครับผม
นี่หันว่าเล่มสิขี้หอยเป็นแนวเดียวนี่
หญ้าบ่
งัว
ครับ มาต้นน้ำพี่น้องครับนี่เป็นชิ้นหนึ่งกลางกับหิน แม่นครับ
ใบใหม่เพิ่นกระไดเนาะ คุณนี่จุ้มนี่
โอ้โห มาพุ่มมาเห็นเด้จุ่ม
โอ้ยเบาต้นตาดีเนาะ
แม่นอยู่หรอก
งอนจะคล้องกับเป็น โอ้ยจุ่มใหญ่กว่าหมูสำนักนี่บ้าพุ่ม
ครับ
นี่ครับ
สองดอกนะครับ
นี่ครับ
มุมเดียวกันเนาะ
อุ้ยเป็นก่อเลยบ้า
ครับ มาดอกพี่ก้อนครับ
มันได้เครื่องเดียวนะบ้าง
แม่นครับ
นี่ครับ
อีกดอกหนึงครับผม
ดอกจุ่มเนาะ
แม่นครับ
ผมว่าห้องนี้เขาได้7 ดอกเลยบ้าง
อันนี้ได้อยู่จุ่มหนึงครับ
แม่นครับ
สองเบาชีได้เวลาลงจากดอยเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
เอาเห็ดไม้พี่น้องเบิ่งครับ อาจจะบ่ได้หลายซ้ำเมื่อวานครับ ตาหน่อยกับบ่พูนซ้ำเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็ถือว่า
หมานอยู่ครับ
หมานสุดๆเลยครับ
ครับผม
ครับ หมานติดต่อกันเนาะ
แม่นครับอู้หลายหมื่นนะบ่าวเนาะ
แม่นครับที่ได้ 2-3 กระตาเนาะ
แม่นครับ
ครับผม วันนี้ก็มีเพียงแค่ซ้ำนี่แหละครับส่วนมากสิเป็นดอกแบบใดบ้าง
ดอกจูมหลายครับแล้วก็ดอกบานกับมื้อนี้ก็สิหลายกว่าเมื่อวานแน่ครับ
แม่นครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับของแสบ ดอกแดงแป๊ดๆกระดาษครับ
เอาไปแกงน้ำแดงอ่องต้องเนาะ
แม่นครับผม
สดหวานๆครับ
ครับ อ้าวให้บ่าวต้นฝากอีหยังถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอื้อยอ้ายลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านแล้วเรียบบ่าว
ครับผมบ่าวก็มีอย่างไรครับหลังจากมาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องครับคันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวในมื้อนี้เนาะครับ
แม่นครับผม
นี่นะครับที่บ่าวได้เก็บเห็ดงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันย้อนพี่น้องครับผม
ซอยกดไลค์กดแชร์นะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
support สองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
สองบ่าวก็มีรายได้จากการทำคลิปเนาะ
ครับ
จากการขายเห็ดนำครับผม
แม่นครับผม
ที่ซอยอุดหนุนสองบ่าวครับ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางเพจ Facebook เฮาเด้อครับพี่น้องครับเรื่องคอมเมนต์ครับ <laughs> เนื่องจากระบบเพิ่นให้ตอบแบบนี้นะครับพี่น้องครับให้ตอบเครื่องต่อเครื่องครับ คันตอบหลายๆระบบเพิ่นก็สิบล็อกครับ
แม่นครับ
มันมื้อรุ่นก็สิลงคลิปใหม่มันก็สิ ตอบคลิปเก่าก็บ่ได้นะบ่าวเนาะ
แม่นครับ <laughs>
<laughs> โอ้ยอยากตอบเลยให้ได้หลายที่สุดครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ก็อย่าถิ่มอย่าปาสองบ่าวเด้อครับพี่น้องครับ
อย่าถิ่มอย่าปาสองบ่าวไปใส่เด้อครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ
ครับผม ครับ เอาละครับก่อนมาจะลงจากดอยมาขออวยพรให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเงินล้านก็นอนอีกตื่นอีกนะบ่าว
แม่นครับมื้อนี้แห้ง เลขสิออกกันมาบ่าว
มื้ออื่นครับ
มื้ออื่นบ่
แม่นครับ
อ่ะ
เอาละครับหากลำไหนก็หากนานๆเด้อครับพี่น้องครับให้พี่น้องถึงรางวัลที่1 2 3ถึงลอตเตอรี่นะครับผม
แม่นครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอไปซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับมื้อนี้สองบ่าวก็สวัสดีครับ
บ่าวพุ่มก็สวัสดีครับ
ไปครับผม
ไปกลับบ้านน้ำสองบ่าวครับ